ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดเดอร์นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนกันแล้วกันนะคะเมื่อนี้นะคะทางช่องเองนะคะก็มีตัวเลขแนวทางนะคะ มานำเสนอนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อท่านะคะ ของพ่อท่านะคะเนาะพ่อท่าได้ให้ตัวเลขแนวทางมาแล้วนะคะ แอดก็เลยสิฟ้าวมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแล้วนะคะ วันเสาร์วันที่ยี่สิบเมษายนนะคะสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะ พ่อท่าให้มานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะน่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมน่าเสียดาย เพราะว่าพ่อท่าเพิ่นให้ บนนะคะ ให้บนเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ ไปออกล่างนะคะท่านผู้ชม หลายงวดแล้วนะคะ ของพ่อท่านี่ ให้บนไปออกล่างให้ล่างไปออกบนนะคะพี่น้องนะคะถ้าว่าเลขของพ่อท่านี่นะคะ ก็บ่หลายคู่หลายชุดนะคะ ให้ เอฟ ซี ไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะเนี่ยค่ะมาเบิ่งกันเลยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาของพ่อทานะคะ พ่อท่าให้นะคะ ให้เจ็ดบนนะคะเจ็ดบน มาออกล่างค่ะท่านผู้ชมนะคะเพราะว่าเลขออกตัวใดฮะห้าเก้าแปดนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ห้าเก้าแปด กับเจ็ดเก้านะคะเนาะเจ็ดเก้านะคะ นะคะ สังเกตนะคะ ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อทานี่นะคะ พ่อทาว่า ให้เอาไปเบิ้งเป็นแนวทางนะคะ เอาไปพิจารณาเอามากกับถึงจัดนะคะ ขัดกับผ่านก็แล้วกันนะคะ อันนี้อันเก่านะคะ อันนี้อันเก่านะคะ อันเก่า เดี๋ยวมาเบิ้ง งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะคะสองห้าหกเจ็ดกันเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อทานะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ จากพ่อทาเด้อนะคะ ที่ได้มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ สิเขาสิรุดกับเยาว่ากันนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาดูกันเลยนะคะ งวดประจำวันที่ พ่อทานะคะ พ่อทานะคะเนาะ สอง พฤษภาคม หกเจ็ดนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะคะ เพราะว่าทางช่องเองนะคะ ก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะคะ บนนะคะ บนวิ่ง เป็นตนาเสียดายนะคะเนาะคันท่านใดนะคะ มักนะคะ มักบนไปซื้อล่างก็ได้นะคะเนาะนะคะไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้นะคะท่านผู้ชมนะคะ บนให้มานะคะ เก้าตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเก้าตัวเดียว คันบ่มักตัวเลขนะคะที่พ่อท้าเพิ่นจับให้ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวที่เฮามักได้นะคะ แล้วก็ล่างนะคะ ล่างวิ่ง ล่างวิ่ง เอา หกตัวเดียว นะคะ พร้อมจับคู่นะคะพร้อมจับคู่ เพราะถ้าไหมานะคะเลขสามตัวนะคะ เลขสามตัวนี้นะคะ ศูนย์เก้าหกเอา ศูนย์ เก้าหก นะคะ แล้วก็ มาศูนย์หก อันนี้เขาวิ่นเอาได้เนาะค่ะเนาะจะเป็นศูนย์เก้าหรือศูนย์หก เก้าหก ศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะวิ่นเอาก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะกันเฮามักนะคะ เฮามักเขาวิ่นเอาเนาะค่ะเนาะ เลข เลขล่างนะคะมีสามหก แล้วก็ หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งหก อ๋อคือถือว่าตัวเก่านะคะเนาะหนึ่งหกแล้วก็ว่าหกห้า บนเป็นบนนะคะล่างเป็นล่างนะคะ กะ ปะทาเพิ่นได้ ขอโทษขออภัยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ให้บนไปออกล่างนะคะให้ล่างไปออกบนนะคะพี่น้อง แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันเก่าแล้วก็อันใหม่ไปด้วยกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันเก่านะคะ อันเก่าอันใหม่นะคะ ชัดกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางนะคะของพ่อท้านะคะ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะ บนวิ่งเก้านะคะเก้าตัวเดียวนะคะ จับคู่ศูนย์เก้าหก ศูนย์หกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ล่างวิ่งหก จับคู่สามหกหนึ่งหก หกห้านะคะเนี่ยค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อท้านะคะเนาะนะคะ สีเขาสีรุดก็อย่าว่ากันเด้อนะคะ เพราะว่าทางช่องเองนะคะ ก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคน เอาไปเบิ้งเอาไปพิจารณาเอานะคะ มักกะจัดขัดกะพานนะคะค่ะ แต่ว่าพ่อท้าเพิ่นก็ว่ามันหลุดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางคนนะคะ บาง เอฟ ซี เพิ่นว่าถืกนำพ่อท้าอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเพิ่นมักนะคะ เพิ่นเลยได้ล่างเลยนะคะเนาะได้ล่างนะคะก็ดีใจนำนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ถูกนำนะคะพ่อท้าเด้อนะคะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะ เดี๋ยวมาแคปหน้าจออันใหม่ไว้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเอาละค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนี้นะคะ ขอให้โชคให้มานกันสุขุสุขคนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ